สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> FC ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีกับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ตอนนี้แจ๋มดก็ได้มา ที่ สถานีแถวย่านสถานีรถไฟลำปาง แต่ว่าเป็นย่าน การค้าการขายช่วงเช้าๆนะคะ แถวบริเวณเขาเรียกว่าตลาดริมทาง เก๊าจ้าวนะคะ ตลาดเก๊าจ้าวนะคะเขาจะ พ่อค้าแม่ขายก็จะมีของมาขายด้านริมทางรถไฟนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะเดินไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูว่าย่านตลาดเก๊าจ้าวตอนเช้าๆนี่ ผู้คนจะคึกคักมากนะคะ แจ๋มดนั่นตรงข้ามกับทางรถไฟนั้นก็จะเป็นวัดนากว่ำนะคะเขาชื่อวัดนากว่ำนะคะ อยู่ติดกับ ริมทางตลาดเก๊าจ้าวนี่อีกทีเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศด้วยกันเลยนะคะ <coughs> ก็จะมีของขายตามริมทางไปนะคะ ผู้คนก็จะคึกคักมากนะคะ ตลาดตอนเช้านะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ข้างหน้านู้นนะคะ เป็น ของขายเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยริมทางรถไฟเลยนะคะ พี่น้อง เขาเรียกตลาดเก๊าจ้าวนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนี่ ในเขตของสบตุ๋ยนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องแจ๋มดเดินไปนะคะ ดูภาพบรรยากาศโดยรวมด้วยกันเลยนะคะ พี่น้อง มีน้ำผึ้งขายด้วยนะคะ ที่ตลาดริมทางรถไฟนี่นะพี่น้อง
สดๆนะครับถุงละ20ครับ
ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยมาขายนะฮะพี่น้อง
จ้าผักปลอดสารพิษค่ะ
ขายดีฮะ
จ้ะพอได้จ้ะ
พอได้เนาะเป็นคนลำปางเขาเนี่ยเนาะ
เป็นคนลำปางจ้า
จ้า อันนี้จริงๆแล้วเป็นห้องตลาดริมทางรถไฟเก๊าจ้าวแหละ
จ้ะตลาดเช้าจ้ะ
ตลาดเก๊าจ้าวนะคะ
ก่อนจ้า
นี่นะคะพี่น้องภาพบรรยากาศเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นโพใหญ่เลยนะคะอยู่ที่นี่เลยนะคะ แถวกิ่งก้านสาขาเยอะมากมาย นี่นะคะเป็นแลนด์มาร์คเป็นไฮไลท์ของที่ตลาดริมทางรถไฟเก๊าจ้าวนี่เลยนะคะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็จะ พ่อค้าแม่ขายก็จะเอาของมาวางขายตรงตลาดริมทางเก๊าจ้าวนี่เลยนะคะพี่น้อง ริมทางรถไฟเลยนะคะเป็นตลาดริมทางรถไฟเก๊าจ้าวนะคะพี่น้อง นี่นะคะตอนที่ ใครได้ดูคลิปที่แจ๋มดนั่งรถไฟไปเชียงใหม่ก็จะมีอยู่คลิปนึงจะถ่ายอยู่บนรถไฟนะคะถ่ายตลาด เก๊าจ้าวที่อยู่ริมทางรถไฟเลยนะคะนี่นะคะ ดูเลยค่ะ ภาพบรรยากาศเช้าๆนะคะพี่น้อง ตลาดริมทางรถไฟนะคะพี่น้องเดี๋ยวมดก็ได้มาเดินมาดูเลยนะคะตอนนี้นะคะภาพบรรยากาศนะคะ มีทางข้ามด้วย ตรงนี้นะคะ ดูเลยนะคะพี่น้อง ภาพบรรยากาศเช้าๆมาให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูกันนะคะ ตลาดริมทางเก๊าจ้าว ริมทางรถไฟเก๊าจ้าวนะคะพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะเป็นไฮไลท์เลยนะคะตรงนี้เลยนะคะ มีมานานแล้วนะคะ นับมาเป็น10 10 20 ปีเลยนะคะที่ของขายอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้อง ตรงนี้ขึ้นไปดู ข้ามทางไปด้วยกันเลยนะคะดูภาพบรรยากาศ แจ๋มดก็ขึ้นมาอยู่บนที่ทางรถไฟในช่วงนี้รถไฟยังไม่มานะคะพี่น้อง ก็เลยขึ้นมาถ่ายได้นะคะพี่น้อง เขาจะบอกมีเป็นช่วงระยะเวลาอยู่นะคะพี่น้อง ด้านหลังของแจ๋มดนู่นจะเป็น สะพานดำนะคะสะพานดำนะคะ นู่นนะคะ ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะ นู่นนะคะพี่น้องนั่นคือสะพานดำนะคะ ที่ทางรถไฟผ่านเลยนะคะนู่นค่ะ แต่ช่วงนี้แจ๋มดยังไม่กล้าไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดรถไฟมาจะลงไม่ทันนะคะ ก็อยู่ตรงที่ความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะพี่น้อง เซฟเลยค่ะ
แต่ว่า20 บาท
เนี่ยแจ๋มดอยู่บนทางรถไฟเลยนะคะ บนทางรถไฟเลยนะคะแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ นู่นค่ะนั่นคือในตัวตลาดนะคะพอดีแจ๋มดไม่เดินลงไปเพราะว่าเขาเปิดเพลงคึกคักมากก็ยังอยู่ในช่วงเฉลิมฉลอง ตรุษเทศกาลกันอยู่นะคะปีใหม่นะคะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้กำลังแบบเฉลิมฉลองกันเปิดเพลงกันเสียงดังแจ๋มดยังลงไปในตลาดไม่ได้เดี๋ยว อาจจะเป็นคลิปต่อไปที่จะมาช่วงที่เขาซาซาในการเฉลิมฉลองกันแล้วนะคะที่ยังไม่เปิดเพลงเสียงดังแจ๋มดจะลงไปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมีสะพานเชื่อมนะคะข้ามหาตลาดกันเลยนะคะ นะคะภาพบรรยากาศนะคะพี่น้อง สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้รถไฟยังไม่มาค่ะมาได้เพราะว่าแถวนี้ ผู้คนเขาจะรู้เวลากันนะคะ พ่อค้าแม่ขายก็จะเอาของมาวางขายกันริมทางนี่เลยนะคะพี่น้อง วันนี้ขายดีก็จ้า
อ๋อป้าขายได้จ้า
บ่ได้บ่ได้เนาะ
กะหล่ำขายจะไหนอ๋อกิโล40 บาทเจ้า
นี่นะคะ ผักปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะคะพ่อค้าแม่ขายมาวางขายกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ได้มาถ่าย อยู่ที่ตลาดเก๊าเขาเรียกตลาดเก๊าจ้าวนะคะ
หอมนี่เพิ่นขายจะได้ อันนี้นะเจ้า มันล่ะ หอมนี่นะขายจะได้ จานละ20 บาทเจ้า อ๋อ
เอาละค่ะ เดี๋ยวมดก็จะขอจบคลิป มาเดิน ดู แล้วก็จับจ่ายซื้อของที่ตลาด เก๊าจ้าวริมทางรถไฟที่ของจังหวัดลำปางที่นี่นะคะ ในย่านการค้าการขายที่นี่นะคะคึกคักมากนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้แจ๋มมดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มมดนะคะแจ๋มมดจะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ